จงก้าวผ่านอดีตของตัวเองให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่แสนเจ็บปวดแค่ไหน มันก็เป็นเพียงอดีตที่ผ่านมาแล้ว คนที่คิดเป็น เขาไม่มัวแต่มานั่งตัดพ้อถึงเรื่องราวในอดีตว่า มันน่าจะเป็นแบบนี้ หรือควรจะเป็นแบบนั้นนะ ไม่ คนคิดเป็นเขาจะรู้ว่า นั่นมันเป็นอดีตไปแล้ว ปัจจุบันและอนาคตสำคัญกว่าเสมอ ให้เรื่องราวในอดีตเป็นได้ แค่สองอย่างเท่านั้น นั่นคือหนึ่งเป็นเรื่องราวที่เป็นบทเรียน สอง เป็นเรื่องราวที่มีความสนุก เพลิดเพลิน อิ่มเอม และมีความสุข อดีตเป็นได้เพียงสองอย่างนี้เท่านั้น ถ้าคิดถึงอดีตแต่เป็นเรื่องเศร้า เสียดาย หรือเรื่องที่มันดูดพลังชีวิต แบบนั้นสู้ไม่ต้องคิดอะไรยังดีเสียกว่า จำไว้ว่า คุณมีหน้าที่ใช้งานความทรงจำ คุณไม่ได้มีหน้าที่รับใช้ความทรงจำ รู้จักฉลองชัยชนะให้กับตัวเอง อย่าลืมว่าจิตใจและร่างกายของคุณ เป็นส่วนที่ขับเคลื่อนให้คุณ ขยับเข้าใกล้เป้าหมาย คุณต้องดูแลรักษาร่างกายและจิตใจให้ดี เฉลิมฉลองให้กับตัวคุณเองบ้าง บางสัปดาห์ที่คุณพัฒนาตัวเอง ได้เก่งกว่าสัปดาห์ก่อนหน้า เพราะมนุษย์จำเป็นต้องได้รับรางวัล เมื่อสำเร็จภารกิจหรือเข้าใกล้ภารกิจ เพื่อให้มีกำลังใจสู้ต่อไปเรื่อยๆ จงสามารถมีความสุขได้ในทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตาม ย้ำว่าทุกช่วงเวลา หากคุณกำลังเศร้าหรือผิดหวัง ก็ให้เปลี่ยนกลับมามีความสุขให้เร็วที่สุด มองหาข้อดีของสิ่งแย่ๆที่เจอ โอบกอดความเศร้าด้วยความสุข มันไม่ใช่การมองโลกสวย แต่มันเป็นการยอมรับสิ่งที่พบเจอ และก้าวข้ามมันอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครสามารถควบคุมความคิดคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง ความสุขของคุณอยู่ที่ใด ลองมองหารอบตัวว่านั่น ใช่ความสุขของคุณหรือเปล่า หากไม่ใช่ก็ให้ออกตามหาความสุขที่แท้จริง เพราะนั่นมันจะนำทางให้คุณไปพบกับคุณค่าในชีวิต คุณยิ้มครั้งล่าสุดวันไหนเวลาไหน ถ้าผมบอกว่าให้คุณยิ้มตอนนี้เลย คุณทำได้หรือเปล่า จริงๆ คุณจำเป็นต้องยิ้มให้ได้ในทุกเวลา ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเจียนตาย ผมแนะนำให้ลองยิ้มเยอะๆ ยิ้มบ่อยๆ งานวิจัยได้ระบุว่า ถึงแม้ว่าคุณจะฝืนยิ้ม มันก็สามารถช่วยให้รู้สึกดีขึ้นได้ และบางครั้งผมคิดว่ามันอาจจะดีกว่าการยิ้มจริงๆ เสียด้วยซ้ำ เด็กจะยิ้มเฉลี่ยวันละ สามร้อย ถึง สี่ร้อย ครั้ง พอโตมาเป็นผู้ใหญ่เหลือแค่ สิบห้าถึงสามสิบ ครั้งเท่านั้น ลองสังเกตดูว่าตอนเด็กทำไมคุณถึงยิ้มได้เยอะ แต่พอโตมากลับยิ้มได้น้อยลง ยิ่งคุณโตก็ยิ่งควรจะยิ้มให้มากขึ้น การยิ้มช่วยให้เข้าสังคมหรือสร้างมิตรภาพง่ายขึ้น เพราะมันแสดงถึงความไม่เป็นภัย แถมมันช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจ ลดความดัน และลดฮอร์โมนความเครียด จำไว้ว่าการยิ้มมันดีต่อสุขภาพอย่างมาก เมื่อคุณมีความสุขมากขึ้นแล้ว ผมคิดว่าหากคุณนึกถึง เรื่องการให้อภัยผู้อื่น ได้ด้วยแล้วจะดีมาก จงให้อภัยทุกคนที่เคยทำผิดกับคุณ รวมทั้งตัวคุณเองด้วย มหาตมะคานธีได้กล่าวไว้ว่า คนอ่อนแอไม่รู้จักให้อภัย การให้อภัยเป็นคุณสมบัติของคนแข็งแกร่งเท่านั้น หากคุณมีคำถามว่าทำไมคุณต้องให้อภัย กับคนที่เคยทำผิดต่อคุณด้วย ขอตอบสั้นๆเลยว่า ก็เพื่อตัวคุณเอง การที่คุณไม่สามารถให้อภัย กับคนที่เคยทำผิดกับคุณได้ นั่นแสดงให้เห็นว่า คุณยังมีความโกรธและความไม่พอใจ แย่ไปกว่านั้นอาจมีความเกลียด จนเมื่อนึกถึงทีไรก็พาแต่อารมณ์เสียทุกที ความโกรธ เกลียด และไม่พอใจ มันดึงความสดใสร่าเริงของคุณไป ใครกันที่ต้องนอนไม่หลับ ใครกันที่มีแต่อารมณ์เสีย และไม่มีความสุขในปัจจุบัน คุณหรือคนที่คุณไม่ให้อภัยกันแน่ หัวใจหลักสำคัญของการให้อภัยคือทำให้จิตใจของคุณสงบ เบาสบาย และไม่เป็นทุกข์ แค่นั้นเลยครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ